งานจันทร์ได้เข้าบ่
มาเหมาอันปลาทูนำแม่ค้าขาประจำอีกแล้วล่ะพี่น้อง
ไลฟ์สดเลยบ่ครับ เป็น creator
YouTube
<laughs>
ยูทูบเบอร์
ลูกค้าประจำปลาทูสวยๆ
เป็นยูทูบเบอร์
ใช่ยูทูบเบอร์
ค่ะ
ผมเห็นกล้องบ่ได้เลยครับ
ย่านบ่ ย่านฮือแลนใส่
ย่านครับย่าน
บ่เอ้ยจังซี่ล่ะคนผู้ดีย่านกล้อง คนผู้ร้ายแลนใส่ เอาเหมาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวไปหาซื้อของกันเด้อเตรียมไว้นี่ล่ะโอเคตลาดนัดโคกกลางค่ะ
ครับผม ซื้อปลาทูแล้วมาซื้อแตงโมนะ
เอาเมื่อบ่ได้นี่แล้วบ่ได้เอารถใหญ่มา ไปหาปลาเผากันพี่น้อง แม่ แนวกินไหม
อันทุเรียนได้
สองฝั่งทาง
โคราชนี่เขาไปซื้อ120นะ
อู้บักหว่า เจ้าก็เห็นบักหว่าใหญ่บ่นี่ <laughs> หน่วย
งามบ่เจ้าว่า
งามเนาะถาดเท่าใดล่ะคุณตา
ถาดละ20 3ถาด
แม่หวานบ่
แซ่บตัวเจ้าที่มันรวดบ่ต้องย้าน
จี้ เดี๋ยว
มันเหลือหลายอย่างหยังนี่
เบิ่งปลาเผากันสิไปสั่งเอาปลาเผากัน
ว่าจะมา
เนี่ยหมูแดดเดียวละหมูแดดเดียวถุงละ50
โอ้แนวกินบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่
บาท
ครับ
น้อง
คุณน่ะเฮ็ดเอาเอง
ของอีสานบ้านเฮา
แดดเดียว
ของอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวสิมาซื้อจักถุงจักถาดอยู่นี่
เพชรสยามมาขาย เพชรสยามขายบอกว่าขายสายไหมพร้อม
หมูแดดเดียว50 บาทค่ะ
ผู้น่ะได้งามบ่เจ้าว่า
เนาะมึง
งามคักอีหลี ของแท้เลย บอกว่าเพชรสยามสายไหมนี่ล่ะ
ว่าเพชรสยามได้ไหม <laughs> เฮ้ยมาเอายายเดี๋ยวไป
ใจเย็นๆ
สั่งเอาปลาเผากัน ก็อยากปลาเผา
ไปซื้อซะก่อนเด้อ
พวกไข่มดแดงก็มี
มาลังเทีย ปลาขาวปลานี่ก็ซื้อรถนี่แซ่บ
สิซื้อปลาเผานี่ล่ะเพิ่นแล้วเราไป นี่มีได้จักสุดจักโตบ่ อยากกินปลาเผา
ไปเลย
โอ้พี่น้อง ของกิน ตลาดนัด โคกกลางอันนี้ตลาดนัดโคกกลาง เดี๋ยวสิพายางไปฟังทางนั้นปลูกทุเรียนหอมห่วยห่วยย่นพี่น้อง เดี๋ยวบนเอาปลาเผากันเด้อ